นี่ทุกคนเชื่อฉันเถอะเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องจริงนะ นี่ทำไมถึงไม่เชื่อฉันล่ะ นี่กิกิ นาตาชา จูลี่
เร็วๆหน่อยพวกนายเราไม่มีเวลาแล้วนะ ที่ช้าแบบนี้เป็นเพราะมีคนอ่อนแออยู่ในแก๊งด้วยแน่ๆเลย
ฉันไม่ได้อ่อนแอนะหมัดฉันยังใช้งานได้อยู่ถึงขาจะใส่เฝือกอยู่ก็เถอะ
หมัดนายใช้งานได้อยู่แต่ดูเหมือนขาจะไม่เป็นแบบนั้นนะ เอาล่ะทุกคนใครอยากโหวตให้เขาออกจากแก๊งบ้างยกมือขึ้น แต่ยาน่าเขาเป็นแฟนเธอนะ
เธอจะไล่เขาออกจากกลุ่มจริงๆเหรอ
ยาน่าเดี๋ยวไม่กี่เดือนเขาก็หายแล้วนะยาน่าฉันไม่ได้อ่อนแอนะแต่เฝือกที่ขามันหนักเป็นหินเลยอ่ะเธอรู้หรือเปล่าว่าเดินลำบากแค่ไหนอ่ะ
ยาน่าอย่าไล่เขาออกไปเลยอย่างนี้แก๊งเราก็เหลืออยู่4 คนเองนะสิ
แต่ห้อง 9A มีมากกว่านะ
ยาน่ายังไงเขาเป็นแฟนเธอนะอย่าทำแบบนี้เลยนะ
ฉันไม่เข้าใจนี่พวกนายกล้าขัดคำสั่งหัวหน้าแก๊งงั้นเหรอ
อย่าน่าพอสักทีเถอะเอะอะก็พูดเรื่องหัวหน้าแก๊งอยู่ได้
จริงๆแล้วพวกเราควรเท่าเทียมกันสิอะไรนะนี่เธอคิดว่าสถานะของเราเท่ากันงั้นเหรองั้นก็ได้อาเทมนายโดนไล่ออกจากแก๊งแล้วลาก่อน
ยาน่าอย่าไล่ฉันออกจากแก๊งเลยนะฉันจะพิสูจน์ให้เห็นว่าฉันได้แข็งแรงอยู่อ่ะฉันรักเธอนะ
อาเทมฉันไม่อยากโดนคนอื่นมองว่าออกเดทกับผู้ชายขาเป๋
ยาน่าขอโอกาสฉันสักครั้งนะฉันจะทำให้เห็นว่าฉันทำได้ทุกอย่างที่เธอขอฉันจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนจริงด้วยยาน่าให้โอกาสก็เธอเดี๋ยวเขาก็หายแล้ว
อย่าน่าที่เธอทำอยู่มันหยาบคายกับอาเทมมากเลยนะฉันสงสาร
ใช่ฉันเห็นด้วยยาน่าถ้าเธอไล่อาเทมออกจากแก๊งฉันจะออกไปด้วย เดี๋ยวไลล่าฉันไม่เข้าใจนี่เธอจะออกไปด้วยงั้นเหรออ๋อเปล่าฉันไม่ไปหรอกมารูเซียเธอสงสารใครไม่ทราบ
เปล่าซะหน่อย
แพทริกนายยืนนิ่งอยู่ทำไมฮะ
ไม่ใช่ความผิดฉันนะนายรับผิดชอบเองแล้วกันเพื่อนไม่เป็นไรฉันเข้าใจลาก่อนนะ
อยู่ตรงนั้นเลยนะยะฉันยังไม่ได้สั่งให้นายออกไปจากห้องเลยนะ พอมาคิดๆดูแล้วฉันมีภารกิจหนึ่งให้นายทำ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมอาเทมได้อยู่
เยี่ยมอาเทมได้อยู่
ต่อ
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 อะไรเหรอยาน่าบอกมาเถอะนะฉันพร้อมเสมอ
ถ้าทำภารกิจสำเร็จนายจะได้อยู่ในแก๊งเราต่อไปแต่ถ้าเกิดล้มเหลวแล้วก็นายต้องออกจากกลุ่มนี้ไปถาวรเธอก็รีบๆบอกภารกิจสิยาน่าเขาจะได้ไปทำให้สำเร็จน่ะ
ใช่แล้วก็กลับเข้าแก๊งเหมือนเดิม
ยาน่าบอกมาเลยฉันทำได้ทุกอย่าง
นั่งลงก่อนสิยืนขาเดียวแบบนั้นเดี๋ยวก็ล้มอีกหรอก คืองี้นะทุกคนฉันต้องการให้ยายไดอาน่าหายไปจากโรงเรียนตลอดกาลคราวนี้พวกเพื่อนๆของยายนั่นจะได้มาเป็นแก๊งของเราไง
ยาน่าไดอาน่าอีกแล้วเหรอ
เงียบไปเลยนะแพทริก เอาล่ะอาเทมวันนี้นายต้องไปขโมยจูบไดอาน่าแล้วฉันจะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานทำไมล่ะไลล่าก็เพื่อให้คนทั้งโรงเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วยายน่าเป็นคนแบบไหนนะสิตัวเองเดทกับดิมาอยู่แท้ๆแต่แอบมาสวีทกับอาเทมจากแก๊งเด็กหลังห้องนะ
อย่า อย่าน่าเธอเสียสติไปแล้วเหรอไดอาน่าไม่มีทางจุ๊บกับอาเทมหรอก
ยาน่าฉันไม่อยากจบกับไดอาน่านะฉันรักเธอคนเดียวอ่ะ
ฟังฉันนะที่รักนายก็แค่เข้าไปจุ๊บไดอาน่าแป๊บเดียวเองพอฉันถ่ายรูปได้แล้วฉันก็จะส่งไปใน WhatsApp ให้ทุกคนได้เห็นน่ะ ยากไปหรือเปล่ายาน่าจู่ๆให้อาเทมเดินเข้าไปจุ๊บยายแดน่าแล้วเธอก็ค่อยรอถ่ายรูปเนี่ยนะ
อีกอย่างถ้าเกิดว่าทุกคนจับได้ว่าพวกเรากูเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะ
เราไม่ได้จะโกหกสักหน่อยอะเราก็แค่ส่งรูปให้พวกเพื่อนๆตีความกันเท่านั้นเอง
ยาน่าแล้วฉันควรจูบกับไดอาน่าตรงไหนดีอ่ะที่แก้มหรือที่ปากนี่คำถามเลยอาเทมก็ต้องที่ปากอยู่แล้ว
เอาล่ะนายออกไปทำภารกิจได้แล้วดูเหมือนว่ายายแดน่าก็จะมาโรงเรียนแล้วนะ
ได้เลย
มือถือพร้อมนะทุกคนพร้อมไปกันเถอะ
พร้อม
นี่สาวๆ ใครจะไปเป็นเพื่อนฉันช้อปปิ้งวันเสาร์อาทิตย์นี้บ้าง
ฉัน
แจ๋วเลย ฉันก็เพิ่งไปเจอชุดเดรสที่เหมาะกับคืนงานพรอมมาด้วยนะ มันสวยมากๆเลยล่ะ
รู้ไหมว่าฉันอยากได้ชุดแบบไหน
แบบไหนเหรอ
ฉันอยากได้ชุดกระโปรงยาวสีฟ้าเหมือนชุดของราชินี
ว้าวแล้วเธอล่ะฉันอยากได้เพชรมาประดับตรงนี้ สีชุดเดรสจะเป็นสีเทาหรือออกร้อนๆหน่อยก็ได้นะ มันต้องสวยมากๆแน่ๆเลยแล้วของเธอล่ะ
ฉันอยากใส่คอเซ็ตตรงนี้มันต้องรับกับเดรสฟูฟ่องของฉันแค่คิดก็อลังการแล้ว
นี่ดิมัสค่ะในเลือกคู่ควงไปเต้นรำในคืนงานพรอมได้หรือยังล่ะ
ฉันเลือกมาตั้งนานแล้วนะก็เธอไงไดอาน่า
นี่โอเคเข้าห้องเรียนกันเถอะไปกัน
ไปกัน
อาเทมรู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไร
อ่าฮะ
ไดอาน่าเดินมาแล้ว
คิดว่าไงไดอาน่าฉันควรใส่สูทสีไหนไปงานพรอมดีอะ
นึกภาพได้ดีมากฉันใส่เดรสสีชมพูไปส่วนนายใส่สูทสีฟ้าคู่เราต้องเด่นมากในงานแน่ๆเลย
ใช่เจ๋งไปเลย
ว่าแต่ว่านะดีมานายพอจะช่วยแนะนำใครสักคนให้มาชวนฉันไปเต้นรำในคืนงานพรอมไหม
จูลี่นี่เธอโอเคกับคอสเตียงั้นเหรอ
นั่นสิ
หวัดดีทุกคนหวัดดีอาเทม
หวัดดีอาเทมขานายไปโดนอะไรมาน่ะ
คือว่าฉันโดนเด็กหลังห้องไล่ออกจากกลุ่มเพราะว่าทำนิ้วโป้งเท้าหักน่ะตอนนี้ฉันเลยเข้าไปในห้องไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อเรื่องปกติของแก๊งเด็กเกเรอยู่แล้ว
เห็นด้วยมีแต่เรื่องทะเลาะกันอยู่เรื่อย
แต่ฉันก็ตกใจนะที่พวกนั้นไล่เพื่อนตัวเองออกจากแก๊งน่ะ
ตายจริงดีมากอย่างน้อยเราก็ช่วยให้อาเทมกลับเข้าห้องเรียนดีไหมอะ
ไม่เอาดีกว่าที่จริงฉันอยากไปห้องน้ำน่ะ
สาวๆพวกเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ไม่ไดอาน่าแก๊งเกเรนั้นทำเรื่องแสบๆกับเราไว้เยอะอยู่นะ
ไม่เอาไม่เอาเราไม่อยากไปยุ่งกับแก๊ง
พวกนั้นเจ็บแล้วต้องจำนะ
เอาล่ะตอนนี้อาเทมอยู่กับยายนั่น2 ต่อ 2แล้ว กล้องมือถือฉันก็พร้อมแล้ว
จุ๊บเลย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 
เงียบหน่อยสิแพทริกมาจุ๊บจุ๊บเลยอะไรกันยะนี่เป็นแค่แผนเท่านั้นเองนะอาเทมยังเป็นแฟนฉันอยู่นะให้ตายเถอะอาเทมนายเห็นไหมคบคนไม่ดีมีแต่เรื่องแย่ๆไม่มีใครอยากช่วยนายสักคนเลย
โอ้ยโอ้ย ไดอาน่าฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นคนใจดีที่สุด
เดี๋ยวมันเจ็บมากเลยเหรอ
ใช่ฉันเดินเข้าห้องแทบไม่ไหวเลยนะ
โอเคอาเทมฉันจะช่วยนายเอง
โอ้
มาได้แล้วไง
อา
เทมนี่นายจะทำอะไรนะ
จุ๊บเธอไง
ถ่ายรูปไว้เร็วเข้า อาเทมนายบ้าไปแล้วเหรอนายนี่มันสมกับเป็นเด็กแก๊งอันธพาลจริง
ๆไม่ช่วยพาฉันกลับห้องแล้วเหรอ
ทำได้ดีมากอาเทมนายอยู่แก๊งเราต่อไปได้มากอาเทม
แค่ทำได้ดีมากไม่พอหรอกนะยาน่า
เดี๋ยวก่อนอาเทมเอาไว้ทีหลังนะ
ยาน่า
จุ๊บเลยเขาทำได้แล้วนะ
เลย
ได้ฉันทำได้แล้ว
เย้
แก๊งเราครบทีมแล้ว
พอได้แล้วพวกนายอย่ามัวชักช้าส่งรูปกันเถอะ ส่งข้อความด้วยว่าแดน่าตกหลุมรักอาเทมจากแก๊งเด็กหลังห้องแดน่าเป็นผู้หญิงแบบไหนกันบอกว่ารักดีมากแต่แอบกิ๊กกับอาเทมด้วยรูปถ่ายโดยนักเรียนคนหนึ่งนะ
แดน่านี่แย่จริงหล่อนออกเดทกับดีมาแต่แอบจุ๊บกับอาเทมลับหลัง
ฉันจะเอายังไงดี
แพทริกนี่มัวรออะไรอยู่รีบๆส่งรูปเร็วเข้าสิ
จะให้ส่งว่าไงเล่า
แพทริกก็เขียนว่าดีมากคือควายน้อยไง
ยาน่าทำไมต้องควายด้วยล่ะ
เพราะโดนสวมเขาน่ะสิ
โอเคจ้ะทุกคนเปิดหนังสือหน้า118นาตาชาจะเป็นคนอ่านคนแรก
My gosh ตายแล้วนี่มันอะไรกัน เก่งมากนาตาชา คนต่อไปคือกิกินะ เริ่มอ่านได้เลยจ้า
กิกิถ้าอ่านได้ห่วยมากอะตาฉันจะปิดอยู่แล้ว
เอาละจ้ะนักเรียนทุกคน วันนี้พอแค่นี้ก่อน อย่าลืมเตรียมตัวสำหรับคาบหน้ากันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
นาตาชานาตาชาเธอเห็นนี่หรือเปล่า นี่ทุกคนดูนี่สิ
ทุกคนดู
นี่ทุกคน
ดูสิ ไม่อยากจะเชื่อเลยินะ
ดูส
หวัดดีทุกคนว่าแต่ครูถามหรือเปล่าว่าฉันหายไปไหนอ่ะ นี่ได้คู่ควงไปงานพรอมกันหรือยังอ่ะฉันไปกับไดอาน่านะ
ดีมาไหนได้ข้อความในมือถือหรือเปล่าอ่ะ
ข้อความเหรอพวกนายส่งอะไรมาขอดูหน่อยดิพอดีแบตหมด ใครมีที่ชาร์จไอโฟนว่างอ่ะขอยืมหน่อยดิ
จากใจเลยนะดีมากฉันเห็นใจนายจริงๆเลย
นาตาชาเธอสงบสติอารมณ์ก่อนเถอะ
หรือเราไม่ควรบอกดี ไม่ เราต้องบอกนะทำแบบนั้นมันเกินไปหน่อยอ่ะ
พวกนายเป็นรายการเนี่ยว่าแต่ใครมีที่ชาร์จไอโฟนบ้างอ่ะ
ทุกคนฉันมีอะไรจะเล่าให้พวกเธอฟังเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยหัวใจฉันแทบหลุดออกมาน่ะ
ไดอาน่าเธอไม่ต้องเล่าอะไรแล้วเหรอ
พวกเรารู้เรื่องหมดแล้ว
ใช่ไดอาน่าพวกเราคิดไม่ถึงเลย
พวกเธอดูท่าทางแปลกๆนะโอเคกันหรือเปล่าอะพวกแก๊งเกเรนั้นทำเรื่องแย่ๆกันอีกแล้วนะ
เพื่อนๆพวกนายเป็นไรกันเนี่ยทำหน้าเหมือนโดนผีหลอกเลยใครมีที่ชาร์จไอโฟนบ้างเนี่ยเดี๋ยวพวกเราให้ดีมาดูรูปดีไหมอ่ะ
ดูนี่สิดีมาก
งี้นี่เองอ่ะนี่คือเหตุผลที่เขาไปช่วยอาเทมสินะไดอาน่าเธอเป็นผู้หญิงที่ร้ายจริงๆ
เดี๋ยวก่อนทุกคนฉันอธิบายเรื่องทุกอย่างได้นะคืองี้อาเทมห้อง 10G นิ้วเท้าหักเขาเลยมาขอให้ฉันพาช่วยไปส่งที่ห้องเรียนนะ
ไดอาน่าเธอจำได้หรือเปล่าว่าฉันก็อยู่กับเธอด้วยอ่ะ
พวกเราก็อยู่ด้วยนะ
แต่อย่างที่รู้ๆกันพวกเราไม่ได้ช่วยอาเทมห้อง 10G
แต่เธอเป็นคนเดียวที่เข้าไปช่วยหมอนั่นไม่คิดว่ามันแปลกไปหน่อยเหรอ
เดี๋ยวรอให้ฉันอธิบายก่อนสิทุกคนฉันอยากช่วยเขาจริงๆนะแต่จู่ๆเขาก็เข้ามาจุ๊บฉันฉันก็เลยผลักเขาออกฉันไม่รู้จริงๆว่าใครถ่ายรูปนี้เอาไว้
ไม่คิดเลยว่าเธอทำแบบเนี้ยตกลงไปงานพรอมอาเทมสินะ
เธอรู้อะไรไหมไดอาน่าโมนี่เธอชักทำตัวเหลวไหลขึ้นทุกวันแล้วนะ
เธอคิดว่าเป็นบล็อกเกอร์แล้วจะทำอะไรตามใจตัวเองก็ได้งั้นเหรอ
ใช่คิดว่าตัวเองเป็นราชินีหรือไงอะ
ฉันบอกนายตั้งหลายครั้งแล้วว่าไดอาน่ามองอาเทมด้วยสายตาแปลกๆอะไดอาน่าโชคร้ายจริงๆที่มารักไดอาน่า
ให้ตายเถอะนี่พวกนายไม่เชื่อฉันจริงๆนะเหรอมันต้องเป็นแผนของใครสักคนแน่ๆเลยฉันไม่อยากจะจุ๊บหมอนั่นเลยนะ ทุกคนได้โปรดเถอะเชื่อฉันเถอะนะมันไม่ใช่เรื่องจริงนะ พวกเธอจะไม่เชื่อฉันจริงๆเหรอ นี่กิกิ นาตาชาจูลี่
นึกภาพออกเลยว่าในห้องนั้นตอนนี้ต้องปั่นป่วนขนาดไหน
อ่าฮะไดอาน่าช็อกไปแล้วมั้ง
ไม่อยากจะเชื่อเลยไดอาน่าทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะ
นี่มันออกจะแปลกๆหน่อยนะ ฉันไม่อยากเชื่อว่าไดอาน่าจะเป็นคนนิสัยแบบนี้
เฮ้ยอาเทมเฮ้ยอาเทมนายทำแบบนี้ได้ไงนายก็รู้ว่าฉันกับไดอาน่าเดทกันอยู่คิดว่าฉันจะแย่งแฟนนายทำไมฉันแค่ขอให้ช่วยแต่เธอดันมาจูบฉันเองอะ
ใช่ พวกเราก็ตกใจมากๆเหมือนกัน ใช่ ตอนเห็นรูปครั้งแรกก็คิดว่าส่งให้ทุกคนเห็นด้วยดีกว่า เพื่อนๆจะได้รู้ว่าที่จริงไดอาน่าเป็นคนยังไงอะยังไงก็เถอะฉันจะไปคุยกับไดอาน่าหลังเลิกเรียนยายนั่นคงลืมไปมั้งว่าอาเทมเป็นแฟนฉัน
สาวๆได้ยินนั่นไหม
ไดอาน่าเป็นคนเข้าไปจุ๊บอาเทมก่อนน่ะ
งั้นเธอก็แก้ตัวสินะ
เพื่อนๆไดอาน่าโกหกเราอะ
ต่อไปนี้ฉันจะไม่เชื่อคำพูดของไดอาน่าอีกแล้วพวกเรามาเมินคำพูดผู้หญิงคนนั้นกันเถอะใช่เลยดีมากปล่อยให้เธอไปงานพรอมคนเดียวเลยใช่เธอต้องไปคนเดียวละหลังจากทุกคนทั้งโรงเรียนเห็นภาพนั้นแล้วคงไม่มีใครอยากชวนเธอไปงานพรอมหรอกฉันจะไปคืนงานพรอมกับยาน่า
แง่ล่ะรีบๆให้ขาในหายเถอะ
ฉันจะไปกับไลล่า
ฝันไปเถอะอย่า
ส่วนฉันมารุเซียเธออยากไปงานพรอมกับฉันหรือเปล่า
ดีมากฉันต้องอยากไปอยู่แล้วเธอจะซื้อกำไลข้อมือกุหลาบให้ฉันไหม
แน่นอนมารุเซียฉันซื้อให้เอง
งั้นเราไปโรงอาหารด้วยกันดีไหม
ไปกันเลย
ไปกันเลย
โอเคไปกันเถอะมารุเซีย
ฉันมาแล้วดีมาก
ตอนนี้มีแต่พวกคุณที่รู้ความจริงนะคะ ว่าอาเทพเป็นคนเริ่มก่อนน่ะไม่ใช่ฉัน ช่วยกด support ด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ ฉันหวังว่าเพื่อนๆจะรู้ความจริง และพวกเราจะคืนดีกันได้ รักทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ
I wonder where are you now? Wonder where are you now? Now. Wonder where are you now? Would you know my name? Would you know it and did you feel the same? Wonder where are you now?